จ้าสวัสดีจ้าพ่อใช้เห็นหยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้สิพาลูกชายมาอบไก่ มาบ้านที่อบไก่อบไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้านไก่อบปี๊บมันสิเป็นไดบ่ฮู้จักลองเบิ่ง สิอบปี๊บได้บ้านให้ลูกชายไปขนเฟืองอยู่ พี่น้อง
มึงกันนะ
ฮะ
ไก่บันไปสวนมาละ
ไก่บ้านบ้านอยู่สวน
ให้น้อง เพิ่นเอาเห็ดมาให้ ขามาให้ถอนขนมาให้พร้อม
บ้าน สิอบปี๊บสู้ไม่บัวกิน เด้อพี่น้อง อุดดีๆ อุด ดีๆ บ่ให้มันหัว ครับมันหัวนะมันจะเหม็นควัน ต้องอุดดีๆ ดีๆพี่น้องอุดดีๆ
อ๋อต้องเอาดินใส่สิบ่
ใช่ อุดดีๆ เนี่ย
พนักงานกำลังหอบฟางพี่น้อง พนักงานกำลังหาฟาง
มาที่นี่ก็ต้องเลี้ยงสี่มันยังบ่ไหม เนี่ย ขบวนรถการใหม่ สีเหลืองพอดี ไก่อบฟาง ไก่บ้านอบฟาง
จะสำเร็จหรือไม่
จะสำเร็จหรือไม่
ต้องตามดู
ลองเบิงลองเบิง
สำเร็จหรือบ่สำเร็จก็ต้อง
ลองเบิง
อยู่ที่ผู้ขนฟาง
นะ ลองเบิงบัตร ลองเบิงพี่น้อง ออกหมูหรือจ้า หมูหรือจ้า ติดหมูหรือจ้าเอาฟางมาอีกลูก อะไรเด้ อะไรเด้เอาระวังไม่บัว
เอาเลยล้อเบิงอยู่นี่
โอ้อด
รอดูอยู่ว่าจะสำเร็จหรือไม่
ที่ว่าคักสิตี ที่ว่าคักสิตี
รอเบิงอยู่ว่าสิบคากบอ
สีดับไฟซอยกันหรือสีจังใดตี
ตะบ้านเขาป้องกันบ่ให้ไฟมันลามได้หรือแม่นบ่พ่อ
โอ้ยน้ำมันไหลกันเลยบ่ยานนี่ล่ะ
น้ำยังบ่แห้งพี่น้องขนาดเกี่ยวเขาออกแล้ว
น้ำมันเต็มเลยว่าบ่ยาน ไม่นะลูกทางไม่พอหรอก เอาเลยเลย
อ๋อต้องเพิ่มเรื่อยๆบอกว่าได้ใส่แค่เดียว
ต้องเพิ่มเรื่อยๆ
ประมาณกี่นาที
แต่ทุกความพอใจ
ห่วยมาสั่งมาเถอะ ดู ว่าจะได้กินไหม <laughs> ปอดบอกว่า จะได้กินฟาง จะได้กินไก่อบหรือว่าจะกินไก่ไหมเอาลูกเอามาบ้าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งละ
เพิ่นคักอยู่ได้แต่เก่า คักอยู่เอาฟังมีอีกลูก เดี๋ยวมันพี่น้อง
ไปซอยลูกขนฟางแน่
เดี๋ยวมันใหม่ขอบก่อน ใหม่ขอบก่อน
ไม่ได้เอาน้ำมาล้างนี่เนาะ ขี้ดิน ขี้ดินเขา
พี่น้อง กำลังอบ ว่าจะเป็นอย่างไรกำลังอบ
เบื้องหน้าผู้เบื้องหน้าเชฟไปด้วยค่ะ
ของแท้ของแท้
อร่อยก็เชฟไม่อร่อยก็เชฟ
อะไรก็กูไม่อะไรก็กูนี่แหละ
แล้วเอากำลังแล้วพี่น้องได้แล้ว
ลองพี่น้อง ไปกันไหม พี่น้อง นี่คือความจริง เป็นความจริงบ่ ของแท้บ่มันในหนังบ่มี stand-in นะเดี๋ยวเผาจริงนะอบจริงนะ
แต่ว่าถ้าไฟใหม่ทงกับแล่นของจริง
บ่เป็นหยังน้ำไหลเบิ่งให้หน้าในน้ำไหลบ่ย่าน
<laughs> ถ้าไฟใหม่ทงกับของจริงแหละพี่น้อง ไว้ร้อน ร้อนมาก ดูว่าจะสำเร็จหรือไม่
ครับ ลูกชายกินมาหอดบ้านแล้วเพิ่นมาเพิ่นจะกินไก่อบฟาง นะ
คนอยากกินก็ต้องขนฟางขึ้นมา
เข้ากันเนี่ยลูกโอ้จริงๆอ๋อเข้ากันไม่พอมันพังเปลือกเปียก เข้ากัน
โอ้ เสียงหยัง
ติ๊บขอม
เสียงหยังฟอร์ดคือดังตุ๊บเลย เดี๋ยวเรามาคุยดูกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮัลโหล วายคือห่อนแท้ โอ้ แสงไฟแสงตะเวนใกล้สิลับ ใกล้จะรับขอบฟ้า
มันก็ต้องดับไฟล้ำพร้อมเด้อยู่ว่าไฟล้ำพุ่งเด้
ระวังเด้อพอไซเด้อสิกินไก่บ่แซ่บได้ขันไฟใหม่ทง ย่างมาบ่ไก่พี่น้องประมาณ
อยู่หน้าเพราะมาเห็ดอยู่หน้าเฮาเห็ดอยู่หน้า
200 เมตร 300เมตร300เมตรเลยบ่ พนักงานไปหาฟางเพิ่ม โอ้ลงทุนลุยน้ำเลยลูก แสดงว่าอยากกินของแท้ เกี่ยวข้าวแล้ว น้ำก็ยังบ่ทันเบิด
พี่น้อง เป็นไง ไอบ ฟังแท้ผุ่นให้ไว้รุ่นให้ดูครับไป แบกมาผุ่นเห็นบอกคนหอบฟัง
<laughs> บ่าวปัง รอบนี้น่าจะพอลูก
แค่นั้นแหละ ตับไปก่อนก็ได้แม่ค่ะเพิ่งตอนนั้นรถงับได้ไล่เตียวเลยเนาะ ไว้ทางเอาตอน เอาละบ่ เพิ่มทานเพิ่มทานพี่น้อง เอามันคักๆมึ
เพิ่มฟาง
ง เพิ่มทานเพิ่มฟางเพิ่มฟาง
เพิ่มฟาง
เพิ่มฟาง ไปรุ่นจะกินเฮ็ดให้เพิ่น
ดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ง่ายต้องสำเร็จเนี่ย
จมูกหรือจ่า
ต้องจ้า ต้องเป็นจ้า ของแท้ เดี๋ยวไปก่อนก็ได้พอ ห้อน เราถ่ายตอนเปิดไอ้นี่เลยก็ได้ก่อน พอเปิดก่อน
พอใช้ไก่ละบอ
ใกล้แล้วเบิดนี้ก็ได้เลย เบิดนี้ก็ได้เลยพี่น้อง
พอใช้ว่ามารุ่นว่าสีดำหรือสี
เบิดทานชุดนี้แหละกับโอ้ยเบิดอันเฟื่องชุดนี้กับแมน
มารุ่นว่าสีดำหรือสีขาว
บ่ดำกับขาวหรอวะ กินแซ่บให้เบิ่ง เฟื่องมันเปียกพี่น้องเฟื่องความตะเกียววัน เฟื่องความตะเกียว มันก็เลย อันนี้
จังสี่ดีกว่านะบ่เสี่ยง บ่เสี่ยงกับการไฟไหม้ทุ่ง โอ้เบิ่งหน้าคน นี่คือแดงแท้
ฮ้อน ฮ้อน
หน้าคือแดงแท้
ฮ้อนคัก หมดชุดนี้ก็โอเคหมดชุดนี้ก็โอเค
ต้องรอให้มันดับก่อนบ่พอ
บัวที่มันเปียกพันเปียกแล้วมันดับอันนี้ที่ยาก เฟื่องมันเปียกเฟื่องหอมตะแก่นเกี่ยวแล้วเขา อีกแค่อาทิตย์หนึ่งนี่กับเกี่ยงตับเขา เดี๋ยวต้องกันเลยแม่มันถ้าเปิดเลยกาเกี่ยวไก่จะเป็นความจริงบัดชุดนี้ได้เรื่องเลย
การทรมานคือการรอคอยคอยรอ
เอาของอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นหมดชุดนี้คือโอเคเลย
การทรมานคือการลอยคอ
หมดชุดนี้คือโอเคเลยนะ พร้อม หมดชุดนี้คือพร้อมเลย
ลูกชายว่าสิได้กินไก่ใหม่ได้กินไก่บ่สุกว่าซั่น
โอ้ยสุก หมดชุดนี้ปั๊บปล่อยให้มันดับสนิทแล้วเราก็เปิดเลยทีนี้ได้กินแน่นอน
โอ้ยได้แล้ว
ดุนกันดุนกัน
คุณเบิ่งกันนะพ่อไซ พระจะได้ไป เพิ่มเมนูไก่อบฟางอยู่บ่
โอ้ยอันสิเฮ็ดที่เฮ็ดกินกันซื่อๆครับพี่น้องอย่าสบายสั่นต่อ
พี่ฟอร์ดเตรียมถ้วยแล้ว แพมพัม พัมพัม
สวยเลย สวยเลย
สวยไหม
สวยไหมพี่ฟอร์ด
เกือบไม่สุก
สุกก็ดี
สุดยอด
สุกสุกไอ้เหี้ย
แต่ยังหอมอยู่
ไอ้เหี้ย
หอมมากอะค่ะโอ้ยอย่าให้กล้องไม่กินหอมได้พี่น้องปะตะปะตะปะโต
มั่นใจวะ ที่จะเอาอยู่
พอได้อยู่กำลังดีไม่แห้ง
สวยงามพระรามแปด
เห็นไหม
ถ้าเอาอีก
จ้า
ฝีมือฝีมือ
มันจะแห้ง
ฝีมือฝีมือไหม
ขอดูหน้าเชฟหน่อยค่ะ
ฝีมือไหมฝีมือไหม
ดูหน้าเชฟหน่อย
ไอคนรอกินมันก็ถือถ้วยรอเลยร้อน
เอาคุณพ่อใจเย็นๆนี่เอาปิ๊บมาวางตรงนี้ลูก
พ่อถือไปก่อนพ่อจะไอเอาอันนี้ช้อนเอา
นี่เดี๋ยวไปเอาจักรยานวางไว้ไหมวางกินแถวไหน
นี่วางปิ๊บเลย กินเลย
นั่งกิน แล้วแต่
อ๋อเขามีวิธี
ดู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 
เดี๋ยวให้แม่ดูหน่อย อ๋อเขามีวิธีค่ะแม่ละว่าเสียออกจังได้ว่าสั่น
จ้ะ เป็นไง
เอาจับหัวหน่อย
เป็นไง
ไม่ใช่กดหัวลูกนะ
โอเคไหม เยี่ยม
แจมแจม
สุกแล้วเนื้อแตกหมด
แจมไหมฟอร์ด แจมไหมโอเคโอเคโอเค
ได้อยู่
หอมไหม
หอม
ชิมชิมชิม
โอ้ยร้อน
ไปท้ายรถไปท้ายรถ
เอาไปวางเบาะมอไซค์เลย
ไปก่อน
มาเทสเลย
เนี่ยเอา
โอ้โห
เดี๋ยวมีดมาเอาแม่จับไปให้
ห่อน ห่อนของแท้
ชิมมันกันนะ
เอาไห่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหพวกข้างในมันยิ่งหอมเลยพ่อเอายัดข้างในไหม
เนื้อไก่ค่ะพี่น้องเนื้อไก่อยู่สวนที่ให้น้องเพิ่นเอามาให้
อร่อยมาก
น้องเพิ่นขามันถอนผลมาให้พร้อม พร้อม
จับ
<laughs> มันฮ้อนเอาตัวนี้กับพอ
แซ่บ
เอากินแซ่บบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ยใส่กินแซ่บๆเลยให้จังไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชัย เดอะบัวครัวบ้านๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูก เอาคนชิมไหม เอา บินเลยลูก ครับ
มันพอแห้งความมีพอดีเลยแม่นุ่มพอดีเลย
เนื้อนุ่มมาก
เอาไปเฮ็ดเจียวเอาแค่นี้นะพอเนาะเข้าบ้านละ